เหมือนกัน
อาจารย์ดุสิตกำลังเรียกเต่าในบ่อมากินอาหารนะคะ มันว่ายจากฝั่งนู้นมาเลยนะคะ ว่ายมาฝั่งนี้ก็ว่ายหยุดหยุดพักๆลูกเต่าตัวเล็กๆ
มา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  มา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 
เห็นหัวดำๆ
เพียงไม่ถึง มามามาลุกมา เร็ว เหนื่อยลอยตัวแล้ว
เห็นไหม นู่นดำๆ ว่ายน้ำกระดุกกระดุกกระดุก
เหนื่อยจังเหนื่อยจังพัก
<laughs> ให้ถึงใกล้แล้วใกล้แล้ว
นั่นแหละลอยตัว
อาจารย์ดุสิตยังรอลูกเต่าอยู่
มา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 ลูกมาเร็วเร็วเร็วมา
มันว่ายจากฝั่งนู้นมาเลยนะคะเนี่ย ท่าทางจะเหนื่อย
มาเร็ว มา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  เร็วนะเขากินหมดนี่ เร็ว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 ปลากินหมด
ปลาก็มากินอาหารด้วย
ดำแล้วดำแล้ว ต่อแล้ววิ่งต่อแล้ว ดูปลาไล่มัน มาถึงแล้วมาถึงแล้วถึงไม้ไผ่แล้ว สะท้อนแสงนะ
สะท้อนแสง มาถึงนี่แล้วว่ายจากฝั่งนู้นมาเลยอ่ะ
นี่ไม้ไผ่แล้วมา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 
มันว่ายจากฝั่งนู้นมาเลยค่ะเนี่ย อาจารย์ลงไปละ
มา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  ดำแล้วดำแล้วไปไหนแล้ว ดำหายไปไหนแล้ว มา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 